สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำรถเป็น Chevrolet อาวีโอ นะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เกียร์ออโต้ สวยๆนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆเดิมๆจบๆเลยค่ะทุกคน สีสวยด้วยนะคะ ทุกคนไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ รถซื้อไปสามารถไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรกันอีกแล้วนะคะ แอร์ก็อย่างหนาวเลยนะคะ แอร์เย็นๆเจี๊ยบๆนะคะ เกียร์ออโต้เข้าง่ายๆนะคะ ทุกคนเครื่องเล่นเสียงก็สามารถเล่น ดี วี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะคะ ภายในก็สวยนะคะ เป็นเบาะหนังสวยสะอาดค่ะ เจ้าของก็ใช้งานมาไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ช่วงล่างดีค่ะ หนึบๆนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ทุกคน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Chevrolet อาวีโอ ปี สองพันสิบเอ็ด เบาะหนังเกียร์ออโต้นะคะ ภาษีก็ไม่ขาดนะคะทุกคน รถคันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่ศูนย์กระจายสินค้าโลตัสนะคะ ลำลูกกาค่ะ อยู่ที่ลำลูกกานี่เองนะคะ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากไปทดลองขับรถกันก่อนนะคะ สามารถติดต่อไปยังผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ